สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำสปากับnanareview กันอีกแล้วนะคะ ก็คือช่วงโควิดก็คือจะห่างหายไปเพราะว่าบริการสปาต่างๆเขาก็จะปิดกันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เขากลับมาเปิดกันแล้วนะคะ แน่นอนว่าเราต้องกลับมาที่ Oasis Spa ค่ะ ที่สาขาใหม่ทองหล่อนะคะ เรียกว่าทองหล่อซอย 20 นะ หรือว่าเกือบจะทะลุ Ekamai Soi 21 แล้วนะคะ ชื่อสาขา Urban Oasis Spa ค่ะ มาแล้ว สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์คินนะคะ ชอบก็ซื้อกลับไปได้นะคะ โอ้ที่นี่แบบร่มรื่นมาก แล้วก็มีห้องน่าจะเยอะอยู่นะคะ มีหลายชั้นเลย King of Oasis นะคะ
2 ชั่วโมงค่ะ ราคาอยู่ที่ 3,900 บาทบวกๆนะคะ
อ๋อ มีโปรโมชั่นไหมช่วงนี้
ราคาก็จะมี ช่วงนี้มีโปรโมชั่นค่ะ มีทั้งโปรโมชั่นลด 35%ที่หน้าสาขาค่ะ แล้วก็มีลด
อืม
50%กรณีที่ซื้อออนไลน์เป็น voucher ไว้นะคะ
ออนไล น์อ๋อ แล้วถึงเมื่อไหร่คะ
ใช่
ส่วนลด
ส่วนลด 50%นะคะยังสามารถซื้อได้นะคะในเว็บไซต์
อืม อ๋อจะได้เรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
อธิบายจุดเด่นของแพ็กเกจนี้ให้หน่อยค่ะ
แพ็กเกจนี้นะคะ King of Oasis เขาจะผสมผสานระหว่างนวดประคบสมุนไพรค่ะ แล้วก็นวดน้ำมัน
อืม
เป็นการนวดที่นวดค่อนข้างหนักค่ะ
อืม
เป็นการนวดรีดเส้น เป็น deep tissue massage ค่ะ
อื
มีประคบช่วยคลายกล้ามเนื้อช่วยคลายเส้น
ม
ก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่ชอบเน้นคอบ่าไหล่สะบักค่ะ
อืม
แล้วก็ช่วงเอว
อืม
จะเป็นช่วง upper body ค่ะ ซึ่งก็จะเหมาะมากๆเลย
โอเค ขอบคุณค่ะอันนี้เป็นเครื่องดื่มต้อนรับนะคะ
ค่ะ
น้ำกระเจี๊ยบเย็นค่ะ ขอดื่มน้ำกระเจี๊ยบเย็นช่วงเย็นก่อนค่ะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปทำสปากันเลยค่ะ เป็นแพ็กเกจ King of Oasis นะคะ ห้องคู่ของเราก็จะประมาณนี้นะคะ สวยงามมากเป็นสาขาใหม่ก็ไฟเขาจะระดับนี้นะ จะแบบสลัวสลัวเพื่อความสะดวกสบายคลายความเครียดนะคะ จะมีห้องน้ำให้ตัวนะคะ สะดวกมากเลยค่ะ ก็เป็นเวลา 2 ชั่วโมงนะคะ ที่ร่างกายเราได้ผ่อนคลายจริงๆเลยกับการนวดประคบร้อน พร้อมกับนวดไทยแบบดีๆนะคะ แล้วก็นวดน้ำมันบำรุงผิวไปด้วยนะคะ เรียกว่าสบายตัวหายเมื่อยกันเลยทีเดียว แล้วเราก็มารับน้ำดื่มสมุนไพรร้อนๆให้ชื่นใจกันเลยค่ะ เราก็จะมีรถบริการไปถึง BTS ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคนที่ทำงานมาเหนื่อยเมื่อยล้านะคะ ก็ให้รางวัลกับชีวิตด้วยการมานวดที่สปาดีๆแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าแนะนำที่ Oasis Spa ค่ะ